โอเคทุกคนก้าวสบายดีโซล่าสุดสายดาวจะเคนทุกคนอย่างเรียนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ZenBanDaeng เนาะก็คือเขาได้เปลี่ยนชื่อช่อง YouTube ใหม่เนาะเป็น ZenBanDaeng แล้วก็โลโก้ ZenBanDaeng เนาะแบบเขาจะเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนใหม่ไปเลยเนาะของเราเนาะแล้วก็รถของเราก็สิเฮ็ดทรงใหม่เนาะ คลิปนี้สิมารีวิวอำลาสภาพนี้เนาะสิมาอำลารถของเรา แบบสภาพนี่แหละรถของเราตอนนี้แต่ว่าเขาสิ อำลาคลิปเป็นคลิปสุดท้ายเนาะคลิปเนาะคลิปสุดท้ายที่เขาสิเฮ็ดทรงนี้เนาะ หลังจากจบคลิปนี้เราก็สิเปลี่ยนทรงใหม่เนาะโอเคเดี๋ยวเราพาเบิ่งว่ารถเราเฮ็ดจังแน่เนาะเราสิมารีวิวรถของเราว่ามีหยังแน่เฮ็ดหยังแน่โอเคก็ติดตามช่องฟังกันอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ค่อยคลิปต่อไปเนาะโอเค
Okay.
ถ้าอยากได้อะไรรถแชทหาค่อยทางเฟซเซนอินฟินิตี้เนาะโอเคเดี๋ยวขึ้นเฟซเบิ่งเนาะ นี่เนาะเฟซของเรา มาเดี๋ยวพาเบิ่งรถของเราว่ามีหยังแน่เนาะมาเริ่มก่อน เดี๋ยวพาเบิ่งกันเลย มาเดี๋ยวพาเบิ่งกันนี่ รถของเราก็เป็นรถ110เนาะ ปี 2017 นี่แหละถ้าจำบ่ผิดเนาะ ก็เป็นรถแบบทรงเซงเนาะบ่แม่นรถเซงเนาะบ่แม่นรถเซงเด้อแต่ว่าเป็นทรงเซงซื่อเนาะทรงมันซื่อบ่แม่นรถเซง เดี๋ยวเราเริ่มจากข้างเทิงเนาะ เริ่มจาก พวกนี้เนาะเป็นคาร์บอนเนาะซิวหน้าก็เป็นคาร์บอนแล้วก็ตัวนี้ก็เป็น อันนี้เนาะคาร์บอน นี่แหละ ประมาณเนาะรีวิวคร่าวๆเนาะสิบ่ระบุราคาเด้อสิบอกแต่อะไรเรามีหยังแน่เนาะเฮาแต่ว่าเฮาสิบ่ระบุราคาเนาะโอเค ข้างหน้าก็สิมีไฟเลี้ยวแล้วก็ LED เนาะนี่เนาะประมาณนี้ แล้วก็สิมีหน้าไม้ดิจิตอลเนาะประมาณนี้แล้วก็มีปลอกแฮนด์โมโตอาเนาะอันนี้ใช้ได้2ปีแล้วเนาะปลอกแฮนด์นี่แล้วก็มือเบรกนี่2ปีคือเดียวเนาะใช้ได้ตั้งดุนแล้วเนาะเดี๋ยวเปิดไม้ดิจิตอลให้เบิ่ง ไม้ก็ประมาณนี้เนาะแล้วก็มีไฟเลี้ยวเนาะ ไฟฟ้ามากนี่แหละ นี่เนาะ ไฟหน้าเป็นไฟ LED เนาะแบบแจ้งแจ้งเลยนะ นี่เนาะ แจ้งเลย ประมาณนี้เนาะโอเคมา เดี๋ยวเริ่มจากชุดเริ่มจากข้างหน้าก่อนเนาะเริ่มทางหน้าก่อน ชุดสีก็เป็นชุดสีเดิมของงานเนาะตอนแรกแม่นเป็นสีแดงเนาะรถของเฮานี่ซื้อตอนแรกเป็นสีแดงแล้วก็ค่อยเฮ็ดเป็นสีปอน แล้วก็มาเฮ็ดเป็นสีดำนี่เนาะมาจบที่สีดำ ชุดสีเดิมมาเลยเนาะเฮ็ดสีเอา พวกอย่างเนาะ ง่ายกับสีโบเนียมมาได้เนาะเป็นเพราะว่าเฮาเฮ็ดสีเอาเองเนาะ บางคนนี่ก็แบบตั้งแต่ซื้อรถมาเนาะแบบมีห้อยเตะห้อยร้าวแล้วเนาะนี่เนาะมีห้อยเตะห้อยหยังครบหมดเลยเนาะ ตั้งแต่ซื้อรถมาเนาะบางคนก็เลยแบบบ่ได้เปลี่ยนเนาะเพราะว่าค่อยรถก็ค่อยก็บ่ได้แต่งหลายดอกแต่ว่ามันแต่งจักสิเอิ้นไปได้ มันก็บ่ได้แต่งหลายเนาะ แต่งคร่าวๆนะแต่งแบบลิ้นๆหัวเนาะแบบบ่มีอะไรไม่บันไดชุดสีนี้แบบคือแบบมีห้อยตำหนิหลายขนาดชุดสีเนาะแบบมีห้อยมีอย่างโคตรหลายเลยชุดสีของข่อยนะรีวิวชุดหน้าบัดนี้ ชุดหน้าก็จะมี สายทักเนาะแล้วก็มีปั๊มโลโก้แดงแล้วก็มีกระบอกซกกึ่งเนาะ แล้วก็ตัวนี้เนาะ ส่วนน็อตเนาะค่อยสิไล่เป็นน็อตเดิมเนาะไล่เป็นน็อตเดิมไปเลยเพราะว่าค่อยเพื่อความปลอดภัยของค่อยเนาะค่อยบ่มักน็อตแต่งเนาะ ไล่เป็นน็อตเดิมไปเลยเนาะจานโลดจานดิสน็อตเดิมไปเลย เพื่อความปลอดภัยเนาะค่อยบ่มักน็อตแต่งยามันไหม้เนาะเวลาขี่รถไวยามันไหม้ออกอันตรายเนาะ ก็มีสายไม้เดิมแล้วก็ แล้วก็มีร่างบันไส้เนาะนี่เนาะของบันไส้เนาะร่างข้อ17บันไส้ ยางหน้าก็50เนาะ50/45ยางหน้าโอเค มา ต่อไปก็ ส่วนน็อตชุดสีก็ น็อตชุดสีก็เป็นน็อตเดิมมาเลยเนาะ เดิมมาเลย บ่ได้ไล่น็อตแต่งน็อตอย่างเนาะน็อตเท่ๆดำตู่นี่แหละเขาใส่มาเนาะ อ่ะต่อไปกับเบาะเนาะเป็นเบาะดวงโคราชเนาะ เบาะดวงโคราช เป็นทรงเขาเรียกทรงอย่างวะ ปาดแบบยูบ็อกต่ำลงเนาะ ปาดบางพิเศษดวงโคราชส่วนข้างในก็บ่มีอย่างหลายเนาะข้างในก็เลย ปั๊มติ๊กเดิมเนาะใส่น้ำมันเดิม ถังน้ำมันเฮซีเอาแล้วก็มีห้างเฮซีเนาะสีห้างของเขาเป็นสีเอฟเฟกต์เนาะ ประมาณนี้แหละรีวิวคร่าวๆเนาะสีบรีวิวแบบ อันนั้นมาได้บระบุราคาเนาะมันสียาวคลิปของเรา มา เดี๋ยวรีวิวข้างหลังมันนี่ ข้างหลังก็เริ่มจากตัวใดวะเดี๋ยวเริ่มจากตัวใดดีวะ เริ่มจากไฟท้ายหลังดีกว่าไฟท้ายก็เป็นไฟท้ายเดิมเนาะ ไฟท้ายเดิมแล้วก็มีไฟ LED เนาะอยู่นี่ แล้วก็มีไฟกระพริบแล้วก็ เฮ็ดโคมไฟดับเนาะก็คือค่อยสีเอาเองเนาะแล้วก็มีบางโคน นี่คือเบิกใหม่เนาะตัวนั้นค่อยเจาะเนาะค่อยเจาะเฮ็ดเป็นอย่างนี้แหละตามกระแสแล้วเจาะไปเลย เริ่มจากดุมย่อเนาะก็สิมีดุมย่อเนาะ ดุมย่อ หลังเนาะ แล้วก็ซกพอต สูงประมาณ ซกพอตสูง280มิลเนาะสูงเลย280มิลประมาณนั่นแหละ แล้วก็มีอาร์มเนาะอาร์มย่นบ่ถอยอาร์มย่นบ่ถอยหูเดินนี่ทรงเดิมเลยอาร์มตัวนี้แต่ว่าย่นสุดเนาะย่นสุดข้างในเลยนี่ประมาณนี้ มารีวิวสเตอร์บัดนี้ ทางนี้ก็สเตอร์ก็สิเป็นสเตอร์26เนาะ เดี๋ยวให้เบิ่ง เนาะสเตอร์26 26ฟัน ข้างหน้า14เนาะ แล้วก็เฮ็ดสีห้างเนี่ยโลโก้ค่อยกับบ่มีหยังหลายเนาะ ประมาณนี้ คันเกียร์เดิมเนาะ ส่วนสีผาแข้งนี่ก็สีเดิมคือเดียวเป็นสีดำยิงทรายเนาะเฮ็ดสีเดิมแต่ว่าเป็นสีดำยิงทรายเนาะตัวนี้ โอเคมาพักนี้ก็ ต่อไปก็จะรีวิวท่อเนาะ ท่อก็เป็นท่อของอ้อมเนาะอ้อมเลสซิ่งเนาะ ใช้ในสนามแข่งเท่านั้นเนาะ ท่อใบนี้ จากที่ค่อยถามเจ้าของท่อบอกว่าอยู่ลาวมีค่อยคนเดียวเนาะสั่งมาใส่ แต่ว่าบ่ฮู้ไผใส่แน่แต่ว่าเจ้าของท่อบอกว่าค่อยใส่คนเดียวท่อออมนี่ มันก็ทรงก็คล้ายๆท่อจีนท่อลั่นเนาะทรงมันก็คล้ายๆเดียวเนาะ คอท่อก็ประมาณนี้เนาะ นี่ มานี่เลยคอท่อก็ได้ โอเค เดี๋ยวให้เบิ่งทรงรถออกออมกันเนาะก่อนสิรีวิวพวกเครื่องพวกจักรมันเนาะเดี๋ยวให้เบิ่งทรงรถออกออมก่อน นี่เนาะประมาณนี้ ประมาณนี้เลยเนาะห้องก็รีวิวตอนค่ำๆเลยห้องก็ โอเคมา เริ่มจาก จักเลยบัดนี้เนาะเริ่มจักเลยบัดนี้ รีวิวคร่าวๆเด้ออันนี้ รีวิวจักอะ เดี๋ยวให้เบิ่งก่อน ส่วนจักอะ ชุดหัวเนาะค่อยเฮ็ดแต่ชุดหัวเด้อนี่ ชุดหัว เริ่มจากเทิงเนาะเทิงก็สิมีกล่องเลสสั้นเนาะตัวหนึ่งแล้วก็เลื่อนสเปดมิน แล้วก็คอสเปดมินเนาะข้างในนี่คอสเปดเลื่อนสเปดแล้วก็หัวซีด6หูจี แล้วก็ส่วนผาวาล์วก็สิมีพวกสปริงวาล์วแต่งแล้วก็แคมแต่ง สปริงวาล์วของเซตยังวะลืมหมดละแต่ว่าแคมเนี่ยเป็นแคมของเต้าหู้แปดริ้วเนาะ ส่วน53ก็เป็น53ของเนี่ยวะ53ราชดาแต่ว่ามียี่ห้ออยู่เนาะเป็น53ราชดาเนาะแล้วก็มีแคมสายเทียนเดิมเนาะเดิมทุกอย่างแถวนี้เนาะ มาเดี๋ยวพักนั้นแบบนี้ ส่วนข้างนี้เนาะ ข้างนี้ก็สิมีพวกโซ่เราลิ้นแต่งเนาะโซ่เราลิ้นของเต้าหู้แล้วก็มีเฟืองโซ่เราลิ้นของเต้าหู้เนาะ ส่วนจานไฟนี่ก็เดิมเนาะ ประมาณนี้แหละบ่มีอย่างไร ส่วนชุดคาดเบื้องนี้ก็ ชุดคาดเดิมเนาะแต่ว่าค่อยใช้แผ่นกดของเต้าหู้เป็นริ้วเนาะเป็นแผ่นกดของเต้าหู้นั่นแหละแต่ว่าชุดคาดเดิมเปลี่ยนแต่แผ่นกดซื่อๆเนาะช่วงล่างเดิมหมดเลยเนาะ เฮ็ดแต่สุดหัว ประมาณนี้เลยของข่อยก็บ่มีหยังหลายเนาะบ่ได้แต่งหยังหลายนะ แบบมันก็แต่งแบบ พอดีงามๆเนาะก็บ่ได้แต่งหยังหลายเลยของข่อยประมาณนี้เนาะ ทรงก็สิประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวจบคลิปนี้เฮาก็สิเฮ็ดทรงใหม่เนาะแบบเฮาสิบ่จัดทรงนี้แล้ว สิถอดพวก อันนี้เนาะพวกคาร์บอนนี่สิออกไปเลยเนาะสิใช้ของเดิม แล้วก็อันนี้ก็สิถอดออกเลยเนาะพวกไม้นี่ออกเลยโล่งๆเลยเนาะแล้วก็ไฟตามันหยังออกไปเลยเนาะเฮ็ดเป็นแบบ ทรงเซงเต็มระบบเลยนะบัดนี้นะเนาะ เฮ็ดเต็มระบบเลยบัดนี้ สิบ่ใส่แล้วเนาะพวกไฟโตะไฟตามันหยังนี่เนาะแล้วก็สิตัดเกียร์หน้าสิตัดแผงโค้หน้าอีกเนาะแล้วก็ตัดพวกโค้งอีกเนาะย่นเข้ามาจำเลย แบบเฮ็ดทรงใหม่เลยเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าพุ่นแหละคลิปนี้เฮามารีวิวอำลา ทรงแล้วสิของเฮาตัวนี้เนาะ อำลาทรงตัวนี้แล้วเด้อบัดนี้ สิบ่ได้เห็นทรงนี้แล้วบัดนี้ โอเคเนาะประมาณนี้รถของเฮาก็ได้ เดิมๆเดี๋ยวเฮาเบิ่งก่อนว่ามีหยังเนี่ยที่เฮายังบ่รีวิวเนาะ ทรงก็จะต่ำเนาะมาเดี๋ยวเราลองเอาขาค้ำลองเอาขาตั้งคู่ลองเอาตัวนี้ออกให้เบิ่งเนาะว่าทรงมันสิซ้ำได้เนาะ โอเคมาโอเคเนาะทรงก็สิประมาณนี้เนาะให้เบิ่งลงต่ำ นี่เนาะประมาณนี้เลยทรงของเรากันเลย นี่เนาะ แบบมันก็บ่ต่ำมาได้เนาะสูงๆแน่นิดนึง ตอนแรกเขารีวิวอยู่ในเนาะตอนแรกแต่ว่าอยู่ในมันเด็ดเนาะเราเลยย้ายมาบนใหม่ เนาะทรงก็ประมาณนี้เลย พื้นก็โอ้ยังสูงนะสูง แบบพอดีสูงๆเลยนะค่อยบ่มักรถต่ำมาได้เนาะแต่ว่าหลังจากจบคลิปนี้ค่อยเฮ็ดรถต่ำเลยเนาะบัดนี้แบบบ่สู้ให้ขี่ออกไปแบบอันนั้นเลย ประมาณนี้เนาะส่งกันเลยอ่ะ ประมาณนี้เลยเนาะ เป็นรถส่งเด้อ ส่งเซงเด้ออันนี้บ่แม่นรถเซง แล้วขาตั้งก็เป็นขาตั้งเดิมเนาะนี่ ขาตั้งเดิมพวกงานเลยเนาะตั้งได้ปกติเลยเนาะ บ่มีปัญหาเลย ประมาณนี้เนาะ โอเค อ่ะ ก่อนที่จบคลิปกันสิรีวิวพวกติ๊กเกอร์เนาะมีติ๊กเกอร์ภายในเนาะ สิมีติ๊กเกอร์ลั่นเนาะ เพราะว่านาลั่นสปอนเซอร์พวกท่อแล้วก็พวกเสื้อให้ใส่เนาะนาลั่น แล้วก็ติ๊กเกอร์จีมเนาะจีมก็สปอนเซอร์เสื้อให้เนาะแต่ว่ายังบ่เคยได้ท่อจากจีมเนาะแล้วก็สิมีสติ๊กเกอร์ของเฮาเนาะเนี่ยติ๊กเกอร์ของเฮา ภายบ่ทันชุดนี้แม่นพระเนาะติ๊กเกอร์ตัวนี้เนาะแบบค่อยบ่ได้เฮ็ดออกมาแล้วบัดนี้ มานี่เนาะทางหน้าก็คือเดียวเนาะติ๊กเกอร์เสียเซนเนาะ ต่อไปสิบ่ได้เฮ็ดออกมาแล้วเนาะรุ่นนี้เฮ็ดรุ่นใหม่ออกมาเนาะบัดนี้ ภายบ่ทันรุ่นนี้แล้วแม่นแล้วเนาะ ทางหน้าก็สิมีพวกติ๊กเกอร์เฮงสุพรรณแล้วก็มี เต้าหู้เป็นริ้วแล้วก็มีของไอโนตเนาะทางฝั่งไทยเนาะโนตเลสซิ่ง Facebook ก็ตามไปเลยเนาะคือไอหักของข่อยเองตัวนี้เนาะ อันนี้ก็คืออาเวฟเนาะเบาะเหลืองก็คือแบบ อาเวฟก็คือคนรู้จักทางไทยนั่นแหละน้องฮักนั่นแหละ โอเคประมาณนี้เนาะเราก็เฮากันเลยผมมีอย่างไร อ่ะ เดี๋ยวเราไปคลิปอำลาเนาะวันนี้ทรงนี้ คลิปนี้ขอมีสาระเนาะบ่เอาแบบจังให้บ่เอาแบบไร้สาระบันไดเอาสาระแน่ มันทำไปคลิปกันเลย โอเคเนาะท้ายสุดนี่ก็เฮาสิปิดคลิปเนาะ ก็คือโลกก็เฮาก็บ่มีหยังหลายเนาะแต่งประมาณนี้ก็ หมื่นนิดๆนี่แหละถ้าสิฮอดเนาะ หมื่นนิดๆไล่เอาเนาะราคาพวกอะไรก็ไปคิดไล่เอาเองเนาะว่ามีหยังแน่ไล่เอาเอง ประมาณนี้แหละเนาะโลกก็เฮาก็บ่แต่งหลายเนาะแต่ว่าเฮาต่อไปเฮาสิจัดทรงใหม่แล้วเนาะย้ำหลายเทื่อแล้วเนาะจัดทรงใหม่บัดนี้สิบ่เห็นทรงนี้แล้วโอเคเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ คลิปหน้าเขาจะเฮ็ดหยังสีภาพไปเฮ็ดหยังอย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ค่อยคลิปต่อไปเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย let's go.